ข้อสามสิบเจ็ด ทหารกองหนึ่งมีหนึ่งร้อยแปดสิบคน มีอาหารพอเลี้ยงไปได้นานสี่สิบวัน ถ้ามีทหารมาเพิ่มอีกยี่สิบคน จำอาหารจำนวนนี้จะพอเลี้ยงทหารไปได้กี่วัน ข้อหนึ่ง สามสิบหกวัน ข้อสอง สามสิบวัน ข้อสาม ยี่สิบเจ็ดวัน และข้อสี่ ยี่สิบสี่วัน อ่ะ เรามาเริ่มคิดกันเลย เขาบอกว่าทหารทหารเดิมอ่ะ มีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบคนถูกไหม อ่ะ เราก็ต้องคิดเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ ข้อนี้ไม่ยากจริง เดิมมีหนึ่งร้อยยี่สิบคน หนึ่งร้อยแปดสิบคน โทษทีค่ะ ปรากฏว่ากินได้นานเท่าไหร่นะ สี่สิบวัน แต่ปรากฏว่า เฮ้ย ทหารมันเพิ่มอีก ยี่สิบ คนกลายเป็น สองร้อย คน ถามว่าจะเลี้ยงอะ จะเลี้ยงไปได้นานกี่วัน น้องนึกภาพความเป็นจริงนะ สมมุติจากเดิมเคยมีคนน้อยๆ ก็ต้องกินน้อยถูกปะ พอกินน้อยปุ๊บถามว่าจะอยู่ได้นานหรือไม่นาน ก็ต้องอยู่ได้นานถูกปะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเยอะขึ้น คนก็กินอาหารเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นจะเลี้ยงอาหารจะก็ต้องมีอาหารที่จะใช้เลี้ยงเนี่ย เหลือเลี้ยงได้น้อยวันลงถูกไหม น้องก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยว่า จากเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบคน กินได้สี่สิบวันแล้วสองร้อยคนล่ะ ก็เทียบว่าเป็นสี่ เทียบว่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหม ส่วนสี่สิบ แล้วคูณด้วยอะไรนะ เอ้ยขอโทษทีค่ะ ก็ต้องเทียบใหม่ว่าเป็นสี่สิบก่อน แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนด้วยสองร้อยถูกไหม เพราะคือเดิมเคยเป็นสี่สิบวัน ก็ต้องคูณด้วยสัดส่วนที่มันลดลง ก็จะได้เป็นดังนี้ อะไรตัดกันได้บ้าง ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ก็จะเหลือสิบแปดคูณสองถูกไหม ก็คือสามสิบหกวันนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อคนเพิ่มมายี่สิบ ยี่สิบคน เราก็จะเลี้ยงอาหารได้พออีกแค่สามสิบหกวันเท่านั้น ซึ่งตรงกับช้อยข้อหนึ่ง ข้อนี้ไม่ยากนะ เพียงแค่น้อง คิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบกลับกัน ก็คือบัญญัติไตรยางศ์ที่ว่าถ้าอันนึงมากขึ้นอันนึงน้อยลงเท่านั้นเอง ฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อหนึ่ง สามสิบหกวันค่ะ